นี่ ยอดเลยนะครับ ความรักก็เหมือนเกม อาร์ โอ วี ถึงห้าคนจะเล่นดี เอ็ม วี พี มีแค่คนเดียว งา เชียบ นี่นะครับผม นี่คือแซลมอนสดๆนะครับผมใหม่ๆนะครับผมผมเพิ่งไปตกมาได้นะครับผม จากตลาดนี่เองนะครับผม วันนี้เราจะมาเบลนปลาแซลมอนกันนะครับผมไปชมกันเลยนะครับผมไม่รอช้าไปกันเลย นี่ ปลาแซลมอนเป็นปลาที่ มีมันนะครับผมมีมันเยอะมากนะครับผมมันที่ เกิดจากตัวของปลานะครับผม โอ้โหกลิ่นหอมมาเลยนะครับผมกลิ่นมันหอมมาเลย โอ้โหหอมมากนะครับ สิ่งสำคัญนะผมที่เราลืมไม่ได้เลยครับผมเราอย่าลืมนะครับผม นี่ครับ เบิร์นหนังของเขานะครับผม ซึ่งถ้าเราเบิร์นหนังของเขาแล้วจะทำให้หนังนะครับผม มีความกรอบนะครับผมเหมือนกับ สไลด์นะครับผม โอ้ สังเกตดูใกล้ๆนะครับผม หนังปลานะครับผมเวลาโดนความร้อนนะครับโดยธรรมชาติแล้วจะมีการ หดตัวนะครับผม ถ้าไม่อยากให้มันหดตัวนะครับผมก็ทำการบั้งนะครับผมพอดีผมขี้เกียจนะครับผมก็เลย แดกมาอย่างนี้นะครับ ยอดเลยนะครับ นี่นะครับผม ดูดีๆก็จะเหมือนแซลมอนสเต็กนะครับผม มองเพลินๆก็จะดูเหมือนสุกนะครับแต่ความเป็นจริงแล้วเดี๋ยวผมจะหั่นให้ดูนะครับว่าข้างในจะเป็นยังไง ดูนะครับผม ข้างนอกจะเหมือนสุกนะครับข้างในนะครับผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังดิบอยู่นะครับผม มาเรามากินกันเลยนะครับผม ครับผมน้ำจิ้มของเขาก็ไม่มีอะไรยากมากครับนี่เลย ง่ายๆ วาซาบิครับ นี่ครับหนังของเขาจะกรอบนะครับผมนี่ หนังของเขาจะมีความกรอบนะครับ อืม แซลมอนก็คือ แซลมอนนะครับ ซึ่งแทบจะไม่มีปลาชนิดไหนในโลกนี้สู้ของเขาได้ครับผม โดยการกินอยู่ ที่อุดมสมบูรณ์นะครับผมสีสันสวยงามนะครับ นะครับ อืม อืม อร่อย